รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการวันที่ 22 มกราคม บริษัทซื้อสินค้าจากบริษัท รีเลค จำกัด มีรายการดังนี้ Binder Clips 25 กล่อง กล่องละ 400 บาท Paper Clips 30 กล่อง กล่องละ 400 บาท กระดาษ A4 80 แกรม 15 แพ็ค แพ็คละ 250 บาท ได้รับสินค้าครบภายในวัน และได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้จากบริษัท รีเลค จำกัด เข้ามาที่โปรแกรม smartbiz366 นะคะ เลือกแท็บ Procure to Pay ค่ะ และเลือกรายการซื้อเชื่อ ออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ กดเพิ่มค่ะ เล่มและเลขที่เอกสารนะคะ จะให้โปรแกรม Running ให้ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ จะเป็นวันที่ 22 ค่ะ มกราคม ปี 2025 ค่ะ ผู้จำหน่ายนะคะ คือบริษัท รีเลค จำกัดค่ะ คีย์รายการที่ซื้อนะคะ เป็น Binder Clips ค่ะ ทั้งหมด 25 กล่องค่ะ ราคาต่อหน่วย 400 บาทค่ะ กดเพิ่มรายการนะคะ เลือกรายการสินค้า Paper Clip ค่ะ ทั้งหมด 30 กล่องค่ะ กล่องละ 400 บาทค่ะ กดเพิ่มรายการค่ะ เป็นกระดาษ A4 80 แกรมนะคะ ทั้งหมด 15 แพ็คค่ะ แพ็คละ 250 บาท ยอดรวมเป็น 25,750 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เป็น 27,552.50 บาทค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ก็จะเป็นรายการซื้อเชื่อนะคะ รายการวันที่ 24 มกราคมนะคะ บริษัทได้จ้างบริษัทคาดิโอจำกัด ซ่อมคอมพิวเตอร์นะคะ เป็นเงิน 2,000 บาท และได้รับใบส่งของและใบแจ้งหนี้ค่ะ มาที่โปรแกรม smartbiz366 นะคะ เลือกแท็บ Procure to Pay ค่ะ เลือกรายการซื้อเชื่อ ออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ กดปุ่มเพิ่มค่ะ เล่มและเลขที่เอกสารนะคะ จะให้โปรแกรม Running ให้ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ จะเป็นวันที่ 24 เดือน 1 ปี 2025 ค่ะ ผู้จำหน่ายนะคะ จะเป็นบริษัทคาดิโอจำกัดค่ะ เลือกรายการสินค้านะคะ บริการเป็นค่าซ่อมเครื่องขยายสัญญาณ Wi-Fi ค่ะ 1 ครั้ง ราคา 2,000 บาทค่ะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม 140 บาทนะคะ แล้วก็ภาษีหักหน้าที่จ่ายหัก 3% ค่ะ ประเภทเงินได้นะคะ จะเลือกเป็นอื่นๆนะคะ รวมยอดนะคะ ที่จะต้องชำระคือ 2,080 บาทค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ก็จะเป็นรายการนะคะที่เราลงซื้อเชื่อไว้ค่ะ